สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับ KTM 250 SXF ปี 2020 4 จังหวะนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับ พร้อมกับบอกราคาด้วยสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ คันนี้เป็นรถแข่งของผมเองในปี 2020 ครับ หลายคนถามมานะครับใน Facebook คนต้องสงสัยแน่นอนว่าทำไมถึงขายนะครับ สาเหตุเพราะว่า เนื่องด้วยตอนนี้เรายังไม่มีรายการแข่งนะครับ แล้วก็รถปีใหม่ 2021 ได้ ออกมาเผยโฉมมาในแต่ละค่ายนะครับ มีทั้ง KTM ออก 2021 มาแล้ว Husqvarna ออกมาแล้วนะครับ Honda Kawasaki เพิ่งจะออกมา โฉมใหม่เปลี่ยนเป็น All New หมดเลยนะครับ แล้วก็ Yamaha ใกล้จะออกมาแล้วในอีก 2-3 วันข้างหน้า ผมก็เลยตัดสินใจว่า เราอยากขยับปีนะครับ ก็เลยขายออกก่อนที่รถจะขี่ไปมากกว่านี้นะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผม ลงขายนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครซื้อนะครับ ผมก็ต้องขี่คันนี้จนจบปีครับ นี่คือเหตุผลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้ มีอะไรบ้างแล้วก็ใส่ของแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ตามไปชมกัน คันนี้ KTM 250 SXF 4 จังหวะ ปี 2020 นะครับ เป็นรถของผมเองเลย เดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์ 250 cc 1 สูบ ลูกสูบเดิมนะครับ ยังไม่เคยเปิดเลย เพราะว่าขี่ยังไม่ถึง 20 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป 1 ครั้งเท่านั้น เป็นโมตูล 300V นะครับ เป็นเกรดแบบแข่งเลย เครื่องยนต์เดิม standard ยังไม่เคยจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่ของแต่งเพิ่มไปก็จะมีท่อนะครับ อย่างที่รู้กันคือมีท่อ FMF เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะครับ ของใหม่ซื้อมาราคา 35,000 บาท ใส่แข่งไป 1 สนามเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยล้มไม่มีรอยบุบเลยนะครับ ดูจาก ปลายท่อก็ได้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นป้ายเบอร์ข้างที่ค่อนข้างจะโชว์ปลายท่อมากนะครับ ถ้ามีรอยบุบก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ท่อมือหนึ่งนะครับ ยังไม่มีรอยบุบ ท่อแท้ครับ แล้วก็ที่ Modify นะครับ ก็จะมีโช้คหน้าหลัง ของเทคนิคนะครับ โช้คเดิม นำไป Modify ไส้ในใหม่เป็นของเทคนิค นะครับ มีความแตกต่างจากโช้คเดิมที่ติดมา จากโรงงานแน่นอน เพราะว่า ผมได้ขี่ในตอนที่เป็น standard นะครับ โช้คหลังค่อนข้างจะ ปรับ rebound ได้น้อยก็คือมันจะขึ้นเร็วนะครับ ผมก็เลยนำไป modify เทคนิคครับ ใส่ rebound เพิ่มจากเดิมนะครับ อีก 1 เท่าทำให้โช้คนี่หนึบกว่าเดิม โช้คหลังครับ สามารถปรับ rebound ได้มากกว่าเดิมอีก 1 เท่า จะมีกิ๊กตรงนี้นะครับ ปรับได้หนึบแน่นอน โช้คหน้าก็ ทำให้หนึบมากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับการขี่สนามแข่งเนินระนาดอย่างเต็มรูปแบบครับ ในส่วนของฝั่งนี้ ก็จะมี ฝาครอบคลัตช์นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำที่ใส่เป็น ตัวกันถลอกกันเป็นรอยนะครับ สีส้มเลย ล้อหน้าหลังเดิมนะครับ Excel นะครับ ยางวันที่ถ่ายนี้เป็นยางที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นยางซ้อมอยู่ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับ ผมแถมยาง 1 คู่หน้าหลังเลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ พร้อมกับปลอกแฮนด์ด้วย นี่ก็เป็นปลอกแฮนด์ที่ ใช้ซ้อมแล้วนะครับ ก็จะมี สึกไปบ้างตามการใช้งานนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจถ้า พร้อมซื้อจริงๆนะครับ พร้อมจบก็แถมให้แน่นอน ยางปลอกแฮนด์นะครับ ของแต่งที่เพิ่มเติมก็จะมีล็อกสตาร์ทนะครับ ล็อกโช้คหน้า เอาไว้ใช้เวลาออกตัว พร้อมสำหรับการแข่งขันเต็มที่นะครับ ล็อกตรงนี้ แล้วก็มา ต่ำที่ตรงนี้นะครับ ให้ หน้าต่ำเวลาออกตัวจะได้ใช้คันเร่งได้อย่างเต็มที่นะครับ ย้ายไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นของเดิม standard หมดนะครับ ก็จะเหมือนกับฝั่งนู้นเลย โช้คหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเทคนิคเหมือนกัน อาจจะเห็นรอยมีการถลอกของสติกเกอร์นะครับ ก็จะมี หลุดล่อนตามการใช้งานนะครับ สติกเกอร์สามารถเบิกใหม่ได้ครับ เดี๋ยวเบิกแล้วส่งไปให้เลยครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝาครอบจานไฟที่ผมใส่คู่กับ ฝาครอบคลัตช์ฝั่งนู้น เรามาดูที่หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเวลาเราซื้อรถก็ต้องดู หม้อน้ำเป็นรอยไหมบุบไหมนะครับ คันนี้ยังไม่เคยล้มเลยครับ เคยล้มแต่ล้มแปะธรรมดานะครับปกติไม่เคยล้มแรงจนกระแทกหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ คงรูปเดิมเหมือนใหม่ 100% ครับ ครับ เปลือกก็ยังไม่มีรอยถลอกนะครับก็จะมี เล็กน้อยตามการใช้งานมีตรงนี้นะครับที่เป็นรอย ถลอกของการหนีบรถนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับถ้าติดสติกเกอร์ไป ก็สวยงามแล้วมองไม่เห็นนะครับมีแค่รอยถลอกตรงนี้ สองฝั่งนะครับนี่บอกกันแบบ ตรงๆนะครับ นี่เป็น ท่อนะครับ ยางหลังก็จะ สึกนะครับตามที่ผมบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนวันนี้ ล้างเสร็จแล้วก็ถ่ายให้ชมเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจมียางแถม1คู่แน่นอนครับ ขยับขึ้นมาฝั่งด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์ที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแฮนด์ทรงสูง Twin Wall 997 ซึ่ง แฮนด์เดิมยังอยู่นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจผมก็จะใส่แฮนด์เดิมให้แฮนด์เดิมติดรถเป็นแฮนด์อ้วนเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นแฮนด์อ้วนแต่ว่าเป็นคนละทรงกัน อะไหล่ standard อยู่ครบครับ คลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ Brembo เห็นไหมครับเบรกก็ Brembo เหมือนกันนะครับเบรกหน้า เนึบแน่นอน มี map นะครับ มี traction control ตรงนี้ TC นะครับ มี map สามารถปรับ map ได้2 map map 1 map 2 map 1 เป็น map เดิมๆ standard นะครับส่วน map 2 จะเป็น map ดุดัน สำหรับมือตึงนะครับที่ใช้เวลาแข่งขัน ส่วน traction control ก็ สามารถเปิดได้นะครับจะกันเรื่องรถสไลด์ท้ายสไลด์นะครับถ้าเรากดแล้วก็จะทำให้รถ เกาะพื้นมากขึ้น ในจังหวะล้อหลังเวลาเราเปิดคันเร่งในโค้งนะครับ ฝั่งนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทมือจะอยู่ฝั่งทางขวามือ แล้วก็ตรงนี้ เป็น จุดปล่อยลมนะครับปล่อยลม โช้คหน้านี่ใส่2ฝั่งเลยนะครับทั้ง2ตัว ส่วนตัวนี้เป็นดูชั่วโมงในการขับขี่การติดเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ติดเครื่องไปใช้งานไป 19 ชั่วโมง.4 นะครับ คันนี้ มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งใหม่ๆเลยรถเดิม ซื้อมาในราคา 400,000 บาทครับเพราะว่าเป็นรถยุโรปนะครับจะมี ราคาที่สูงกว่ารถญี่ปุ่น ราคารถใหม่ 400,000 บาทเดิมๆนะครับไม่รวมของแต่งเลย ตอนนี้ก็ใส่ของแต่งไปท่อใหม่มือหนึ่งนะครับราคา 35,000 แล้วก็ Modify โช้คมาอีกประมาณ 35,000 นะครับ ถึง 40,000 ราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ 37,000 นะครับ โช้ค Modify หน้าหลัง รวมๆแล้ว ตัวรถพร้อมของแต่งก็อยู่ที่ เกิน 450,000 แน่นอนครับ คันนี้นะครับ คันนี้ปล่อยในราคานะครับ ฟังกันดีๆนะครับราคา คันนี้มือ2ขี่ไป19ชั่วโมงนะครับ ส่งต่อในราคา 370,000 บาทพร้อมเอกสารสรรพสามิตนะครับรถพร้อมใช้งานพร้อมแข่งเต็มที่ครับ ใครที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับทั้งในคอมเมนต์นะครับ หรือว่า ทางแฟนเพจก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ อยากคุยนะครับ สนใจใจร้อนโทรมาได้เลยผมจะให้เบอร์โทรผมไว้ใน ข้างใต้คลิปนะครับพร้อมกับราคานะครับ ขอคนที่สนใจจริงๆนะครับยังไงแล้ว ทักมาสอบถามได้ครับ หลังจากที่เรารีวิวแล้วนะครับเราก็จะ ฟังเสียงเครื่องอีกครั้งหนึ่งหลายคนอาจจะเคยฟังมาเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถคันที่ผมขี่ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเหมือนเดิมครับรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวตามไปชมกันครับ เราฟังเสียงเครื่องกันครับ สตาร์ทมือปุ่มอยู่ฝั่งนี้นะครับ เสียงรถ KTM เวลาสตาร์ทครั้งแรกจะมีเสียงดังแบบนี้ทุกคันนะครับ พอสักพักหนึ่งครับรอให้เครื่องยนต์ เข้าที่นิดนึงเสียงก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องแป๊บนึงครับวอร์มเครื่องก่อนเพราะว่าไม่ได้ติดเครื่องไว้นานมากครับผม ครับ